เข้ามาใหม่อีกแล้วหนึ่งคันนะคะ สดสดร้อนร้อนๆ ใครกำลังตามหา Toyota CHR ตัวมิดปี 2018 คันนี้มาพร้อม 1.8 นะคะ ไมล์ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ FC กับตัวรถสภาพกริบสภาพสวยเนียนแบบนี้ ใครกำลังสนใจและตามหารุ่นนี้อยู่พอดีนะคะ รีบคว้าไปเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดค่าตัวเลขไมล์ในคลิปเลยนะคะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ เจอกันที่เดิมที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เอารถอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะสำหรับ Toyota CHR ของเรานะคะ คันนี้มาพร้อมตัว 1.8 ตัวมิดหรือว่าตัวท็อปสุดนั่นเองค่ะนะคะคันนี้มาพร้อมปี 2018 นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 120,000 กิโลเมตรนะคะ ในสำเนาเล่มนะคะ เป็นลำดับเดียวนั่นเอง หมายถึงว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ แน่นอน 100% ราคาค่าตัวคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ แต่เป็นตัวรถสภาพเดิมๆ สวยๆ เนียนๆ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเลย วันนี้น้องจ๋าก็รีบหยิบมารีวิวให้ชมนะคะ ในส่วนของความสวยความเดิมแล้วก็เรื่องฟังก์ชัน option นะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆกริบอย่างกระตาแมวค่ะนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวรถคันนี้เดิมๆ สวยๆ แม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะสกู5รูนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ เพิ่งใช้งานไป 120,000 กิโลเมตร คันนี้นะคะท่านผู้ชมถามว่าคุ้มไหมนะคะ กับราคา 529,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าป้ายแดงราคาเฉียดล้านนะคะ ตอนนี้เราได้ปี 18 พร้อมกับตัวท็อปสุดในราคาสุดพิเศษ 529,000 บาทนะคะ เหมาะเลยนะคะสำหรับสาวๆ สไตล์โอนมานี่นะคะใครชอบอยู่นะคะ ติดตามแล้วก็โทรหาน้องจ้าจ๋านะคะ เดี๋ยวดูแลเคสให้รายละเอียดตัวรถนะคะ เดิมกริบหมดนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ ดูจากเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ ที่เปิดนะคะเป็นแบบ keyless เนาะหรือว่าเป็นแบบกุญแจอยู่กับตัวเราเอามือแตะด้านนี้ก็คือสามารถเปิดได้เลยนะคะ รายละเอียดด้านข้างตัวสเกิร์ตจะเป็นสีเทา metallic นะคะ ตัดกับตัวสีรถ ให้ลูกค้าดูนะคะ รายละเอียดที่น้องตากล้องแผนนะคะ ก็คือว่ารถคันนี้นะคะยังไม่ได้ผ่านการสปา ถ้าสปาเสร็จสภาพจะกริบกว่านี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถเดิมๆไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ ลักษณะโดดเด่นนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่จะชอบนะคะ ก็คือฝาท้ายนะคะ คือได้กว้างมากนะนี่ กว้างมากนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ เหมือนแนว luxury เลย แต่ก็ได้ราคาที่สุดพิเศษเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูตะเข็บกันนะคะ ตัวรถคันนี้ เดิมหมดกริบนะคะ ไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีชน ไม่มีรอยทำสี ไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าโป๊สีแน่นอน อันนี้รายละเอียดชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติรถทุกคันได้เลย โดยขอสำเนาจากน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ ห้ามพลาดจริงๆนะคะ ตัวรถเดิมๆเนียนๆแทบจะไม่มีตำหนิเลยที่น้องจ๋าดูนะคะ รอบคันก็ถามว่าจะมีเก็บรายละเอียดไหมก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่พวกโครงสร้างหรือว่าตัวน็อตตัวเล่มสำเนานะคะ เรื่องเลขไมล์ไม่มีกอไม่มีชำรุดสูญหาย ตัวสีไม่มีกลับแน่นอนค่ะนะคะ สวยนะคะ นานๆก็จะมาทีนึงนะคะจ้าจ๋าก็จะได้รีวิวลงให้ FC ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใน ป้ายแดงเนาะ ราคาสูงมาก ใครที่อยากได้ผ่อนถูกๆ สบายเงินในกระเป๋าก็โทรติดต่อจ้าจ๋าเข้ามา ส่วนประตูด้านหลังนะคะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เปิดเนี่ยเขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลย ก็คือที่เปิดจะอยู่ ด้านบนนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง แล้วก็ภายในนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะนั่งให้ดูนะคะ ภายในนะคะไม่ได้แคบเลยนะ เป็นรถสไตล์ SUV นะคะ FC ข้างในเนี่ยไม่ได้แคบเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำ เพราะว่าหลังคาดูสูงนะคะ นั่งนุ่ม 3 คนกำลังพอดี แต่ถ้า 4 คนไปก็จะแออัดเบียดเบียดกันหน่อยเนาะแต่เหมาะกับการนั่ง 3 คนเนี่ยพอดี แล้วก็เพิ่มความ luxury ขึ้นมาก็คือตรงแผงประตู ลักษณะแผงประตูดูเลยนะคะ จะไม่มีรุ่นไหนเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนรุ่นไหนแน่นอน ที่วางขวดน้ำวางแก้วกาแฟใหญ่นะคะ แล้วได้กระจกออโต้ทั้ง 4 บานด้วยนะคะ FC ตัวรถสวยมากนะคะ ตัว รายละเอียดต่างๆ ก็รอแค่เราสปาทำความสะอาดนะคะ ดูตัวน็อตได้เลยนะคะ ตัวน็อตเนี่ยคานเสาบีไม่มีแกะไม่มีถอดรายละเอียดตรงนี้นะคะ ชัดเจนบ่งบอกได้เห็นว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้ากันบ้างนะคะว่า รุ่นนี้นะคะลักษณะพิเศษสำคัญนะคะ เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ กับตัว CHR ตัวมิดคันนี้ นะคะ ถ้าดูแล้วนะคะ ถ้าเปรียบคู่แข่งของเขาก็จะเป็นตัวแบรนด์ Honda พวก CHR เนาะหรือว่าตัว HRV แต่ว่าก็คือยังเพิ่มความ Luxury อยู่นะ นี่ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเกียร์นะคะ เป็นดำเงานะคะ หัวเกียร์ดูสปอร์ตมากๆนะคะ มีเบรกมือนะคะ เกียร์หุ้มถุงแบบรูดนั่นเอง แล้วตัวแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ไม่เหมือนรุ่นไหนจริงๆนะคะ เป็นรุ่นแปลกมากสำหรับจ้าจ๋าได้ทำการรีวิวนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีมาบ่อยนะคะจ้าจ๋ารีวิวอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่แต่ว่าให้เห็นความสวยความเดิมของรถรุ่นนี้ที่เข้ามาให้ FC ได้เห็นคนที่กำลังตามหาและอยากได้จริงๆนะคะ มาดูตัวพวงมาลัย พวงมาลัยก็เป็นความแนวสปอร์ตอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่างๆ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ วงรีสามเหลี่ยมนะ แต่ดังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหน้าจอนะคะไมล์อยู่ที่ 122,007 กิโลเมตรไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะแล้วคอนโซลตรงกลางด้านหน้าข้างบนนะคะเป็น พลาสติกนะคะกึ่งหนังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกึ่งหนังนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูป สวยๆนะ สวยเนาะ นานๆได้มารีวิวเหมือนมันจะออกเหมือนแนวรถยุโรปไปเลยอะนะถ้าขับแล้วสำหรับสาวๆคนลุกแบบว่าวัยกำลังทำงาน working woman อะไรประมาณนี้นะคะหรือคุณผู้ชายนะคะอยากซื้อจะขับไว้ใช้ในครอบครัวนะคะไม่ซ้ำใครแน่นอนเอาตรงว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้มีวิ่งเกลื่อนบนถนนนานๆจะมีขับทีเพราะว่าป้ายแดงแพงมากนะคะจะเป็นรถกลุ่มเฉพาะรุ่นเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ชอบความสปอร์ตหรูหราจริงๆนะคะเอาไปดูในส่วนของตัวคานเสา A กันบ้างค่ะมาดูตรงคานเสา A เนี่ยเช่นกันนะคะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะไม่มีการแกะการถอดนะคะท่อเก็บสายไฟ มันก็ต้องมีฝุ่นมีอะไรกันบ้างเนาะ FC เพราะว่ารถสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วตรงตัวเบาะนะตัวเบาะตรงนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นปรับไฟฟ้าไหม อ๋อโทษที1 2 3อ่ะตัวเบาะตัวนี้นะคะยังเป็นปรับมืออยู่นะคะยังไม่ได้ให้เป็นระบบไฟฟ้ามายังให้ความ เบาะเป็นเบาะหนังมาอยู่เพิ่มความสปอร์ตมาอยู่เนาะอ่ะดูแผงประตูตรงแผงควบคุมนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ่มพับกระจกออโต้นะคะปุ่ม central lock ปุ่มกระจกออโต้4บานนะคะตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูด้วยนะคะ FC เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ ลักษณะกุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกแล้วก็ปุ่มเรียกสัญญาณตัวรถนะคะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันว่าไมล์120,000เนี่ย สอดคล้องกับตัวรถหรือไม่นะคะเครื่องยนต์นิ่งมาก นิ่มมาก แต่ถ้าเป็นตัว CHR เนี่ยถ้ารุ่นขายดีหนึ่งรุ่นก็จะเป็นตัวไฮบริดนะคะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีไฮบริดเข้ามา อ่ะ ใครยังชอบรถสันดาปอยู่นะคะ เดิมหมดเลยนะคะสีเนี้ยฝากระโปรงเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดเลยตัวรถเดิมทั้งหมดเลยกริบมาก นะคะเครื่องยนต์นะคะ4สูบ ดูใหญ่มากนะคะฝาครอบเครื่องใหม่เครื่องยนต์ดูสดนะคะดูจากความใหม่ขนาดเรายังไม่ได้ล้างระบบสายพานต่างๆนะ คือจะแปลกไปกับตัวอื่นโดยสิ้นเชิงเลยจะไม่มีรุ่นไหนเหมือนเลยนะคะตัว CHR นี้ สวยมากแต่งงว่าไมล์120,000เครื่องยนต์ทำไมนิ่งขนาดนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ FC ขนาด4สูบ140 แรงม้าค่ะนะอัตราการเร่งการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าสุดคุ้มสุดประหยัดนะคะ สวย สวยมากเหมาะกับสาวสาวแบบกำลัง working woman นะคะสาวทำงานวัยกำลังทำงานวัยกลางคนหรือวัยรุ่นนะคะ ถ้าขับ รถประมาณนี้ก็ทำให้เราดูแพงดู สวยนะดูมีตังค์ประมาณนี้อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอารายละเอียดความสวยแล้วก็ภายนอกภายในความเดิมรถคันนี้มาให้ FC ได้ชมเผื่อใครที่กำลังตามหาแล้วอยากได้มือสองที่คัดคุณภาพจริงๆ แต่ถ้าดูในกล้องแล้วนะคะ ยังบอกว่ารถคันนี้มันไม่สวยนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเรายังไม่ได้มีการคลีนยังไม่ได้มีการทำสปาหรือว่าทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าเราสปาเสร็จเรียบร้อย 100% รับรองสวยไม่แพ้น้องป้ายแดงแน่นอนนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าและน้องทีมงานบริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ